อาทิตย์นี้แล้วนะคะ
ยอกนะฮะปวดเข่า
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเชียงใหม่เลยนะคะ
ขอบคุณครับ มาจากวัง
มาจากวัง
ทองหลาง ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับมาเปิดก่อนเลยฮะยาวไป ครับ ขอบคุณครับ มา
แม่มาสานะคะ300นะคะ ขอบคุณค่ะ300จ้ะ
โอเค
นี่สวัสดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่นัดแล้วปกติแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทีเดียว
พี่ยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามา โอเคครับ ขอบคุณครับ หากว่าคุณรักปักดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติ
วันนี้มีแต่คนสวยๆ หัวใจไปย่างหัวใจอ่ะ
ให้เข้ามานิด
อ๋อหัวใจติดแล้ว
ติเข้ามาสิ
ใครติดหัวใจอ่ะ
ถ้าจะเลี้ยวสาวต้องเข้าไว้
ดูมันติดเลย ก็ดูมันติดเอาโบเข้าข้างใน
จะหอมหายถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุกเรื่องผ่านหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉัน
น้องวิมา
มาเอาใจจะไปไหนลูกไก่
อ๋อ เขามาผิดเวลาเหรอ
ไหนกันมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ
เท่าไหร่อ่ะ 2,400ค่ะ แม่ยาย่า 300 ค่ะขอบคุณนะคะ
ขยับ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 เข้ามาสิ
อ่านไลน์แม่ด้วยจ้า แม่ยาย่าขอบคุณค่ะ
กระแซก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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีอะไรบอกด้วย มาก่อนหน้าหลงหุ่นกระเจงแจ๋วเชื่องดังแมวม้วนนอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวดิบบีบกะทิเมื่อไรไปไหนละ เธอรักเขาฟ้าก็มองตาหากตั้งว่าสองว่าพอยังขาสั่นเกิดมาเป็นฉัน ถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้จอบไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ ครับ
มาลัยเยอะมากนะคะ โอ้มาทุกคนเลยมาลัย
ครับ ขอบคุณครับ